สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับรายการหัตถศิลป์รายการที่จะนำเอาเคล็ดลับดีๆสาระดีๆเกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์ที่เกิดจากภูมิปัญญาของบุคคลที่สามารถจะเพิ่มมูลค่าและสร้างเป็นอาชีพได้มานำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ เมื่อครั้งที่แล้วเราได้ทราบถึงวิธีการตัดกระจกนะคะการตัดกรอบกระดาษแล้วก็การทำกรอบไม้ เราได้เตรียมวัสดุอุปกรณ์เหล่านี้ไว้เรียบร้อยแล้ว ในวันนี้ค่ะเราจะมาทราบถึงวิธีแล้วก็เทคนิคอย่างไรบ้างในการที่จะประกอบวัสดุชิ้นส่วนทั้งหมดนี้ให้เป็นกรอบรูปที่สวยงามหรือมีวัสดุอย่างอื่นที่จะใช้ในการทำกรอบรูปอีกหรือไม่วันนี้เราจะมาซักถามจากท่านวิทยากรที่อยู่กับเรามาโดยตลอดนะคะท่านแรกค่ะอาจารย์สุจินต์เพิ่มพูนสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
และอีกท่านหนึ่งนะคะท่านอาจารย์ชลพินเพิ่มพูนค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะท่านอาจารย์คะเรามีอุปกรณ์ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นกระจกไม่ว่าจะเป็นกระดาษ
ครับ ครับ
กรอบ
กรอบ
มีภาพเรียบร้อยแล้วมีกรอบไม้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
เรายังมีวัสดุอย่างอื่นไหมคะที่จะใช้ในการทำกรอบรูปอะค่ะอาจารย์
วัสดุอย่างอื่นที่มาประกอบในตรงนี้ก็คงต้องมีหลังจาก
ค่ะ
<coughs> ใส่กระจกใส่
ค่ะ
ผลงานเข้าไปแล้วก็ต้องมี
ค่ะ
ไม้อัดกระดาษอัดปิดด้านหลังนะครับ
ค่ะกระดาษอัดตรงนี้เป็นกระดาษอัดเฉพาะไหมคะอาจารย์
ครับ สำหรับเป็นไม้อัดกระดาษอัดสำหรับ
ค่ะ
ปิดด้านหลังนะครับปิดด้านหลังผลงานเพื่อยึดติดเพื่อไม่ให้ฝุ่นเข้านะเพื่อให้เกิดความแข็งแรง
อืมค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ของงานเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ เมื่อเราเตรียมผู้อุปกรณ์ทั้งหมดแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือการประกอบใช่ไหมคะ
ครับ ประกอบครับ นะ
ในการทำกรอบรูปตรงนี้มีเทคนิคสำคัญสำคัญอะไรบ้างไหมคะอาจารย์
เทคนิคคือ เริ่มตั้งแต่การ กรอบ ที่เราจะประกอบหลังจากเราตัดกรอบ
ค่ะ
เสร็จแล้วนะฮะ
กรอบไม้เรียบร้อยแล้วนะคะตัดกระจก
ตัดกระจกแล้ว
ค่ะ
ตัดกรอบ
กรอบกระดาษ
ผลงาน
ค่ะ
แล้วนะฮะ
ค่ะ
หลังจากนั้นเราอาจจะต้องมาปิดด้านหลังนะ
อืมค่ะ
ผนึกปิดด้านหลังเพื่อให้เกิดความแข็งแรงนะครับ
ค่ะ
การยึดติดกับผลงานกับ กรอบกระดาษนี้
กับกรอบกระดาษนี่คือต้องใช้
ครับ ถ้าเราใช้ในลักษณะของกาวสองหน้าอย่างเดียว
ค่ะ
ต่อไปโอกาสต่อไปอาจจะหลุดและ
อืมค่ะ
มันอาจจะ กระดาษอาจจะเหลืองได้
ค่ะ
หรือไม่เช่นนั้นก็อาจจะใช้ในลักษณะแบบ
ค่ะ
เทปกาวใส
อ๋อเป็นสกอตเทปใส
นะ สกอตเทปอันนั้นก็ไม่เหมาะกับการใช้งานในลักษณะแบบนี้นะฮะเพราะระยะยาวต่อไปนั้นมันจะกรอบนะ
อืมค่ะ ค่ะ
จะหลุดล่อนได้ง่าย
ค่ะ แล้วถ้าเป็นกาวลาเท็กซ์ล่ะคะอาจารย์แปะได้ไหม
ฉะนั้น กาวลาเท็กซ์ส่วนใหญ่ก็จะใช้ถ้าจะใช้ก็ใช้ติดเฉพาะมุม
อืมค่ะ
แต่ว่าเขากลัวผลงานนั้นจะ
จะหลุดล่อนอืมค่ะอาจารย์
เสียหายได้บางที คือสิ่งที่ง่ายที่สุดคือเอากระดาษกาว
กระดาษกาวน้ำใช่ไหมคะอาจารย์
น้ำนี่นะครับติดแปะ ทับอีกทีครับเพื่อเกิดความแข็งแรง
อ๋อค่ะ การแปะทับนี่คือแปะทั้งหมดไหมคะอาจารย์
ส่วนใหญ่ก็คงไม่ได้แปะทั้งหมดนะฮะก็แปะเฉพาะม
อืม อ๋อุค่ะ
มและส่วน นะฮะ
ค่ะ
แบบในลักษณะแบบนี้
แล้วกระดาษกาวน้ำนี่มีสิทธิ์ที่จะหลุดลอกออกไหมคะอาจารย์
กระดาษกาวน้ำมันจะยึดติดกับตัว ผลงานกับกรอบ
ค่ะ
กระดาษนี่นะครับ
ค่ะ
มันก็จะนะฮะก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้
ค่ะ เรายึดติดทุกมุมเลยไหมคะอาจารย์คะ
ติดเฉพาะด้านบนนะฮะเพื่อไว้
อืม
กระดาษนะฮะกระดาษช่วงนี้นะฮะ
ค่ะ
กระดาษเพื่อให้กระดาษมันเกิดการทิ้งตัว
อ๋อค่ะ
นะครับ แต่ถ้าเราติดทั้งหมดนะฮะติดทั้งทุกด้านนะ
ค่ะ ค่ะ
ติดทุกด้านต่อไป กระดาษก็จะมีการ
ย่นเหรอคะอืม
ย่นนะฮะพ อย่นแล้วผลงานมันก็จะบิดเบี้ยวย่นได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นปล่อยติดเฉพาะด้านบนเพื่อให้กระดาษ
อืม
ทิ้งตัว
ทิ้งตัวค่ะ
ครับอันนี้คือเทคนิค
อันนี้ก็คือเทคนิคของการ
ครับ
ติดภาพใช่ไหมคะ
ครับแต่ถ้าใช้กาวลาเท็กซ์ก็จะใช้ติดเฉพาะมุมนะมุมเท่านั้นไม่ติด
เท่านั้นค่ะ ค่ะ
บนเพราะว่ากาวลาเท็กซ์มีความชื้น
ค่ะ
นะมีความชื้นเวลาติดแล้วกระดาษมันอาจจะมีผลต่อการย่นของผลงานได้นะครับส่วนใหญ่ก็ไม่
อืมค่ะ เมื่อเรา
นิยมติดเท่าที่ควร
ได้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วก็คือปล่อยให้แห้ง
ครับครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นแล้วเราก็จะมาประกอบ
ค่ะ
นะฮะ ในเมื่อเรา ครับ
ได้รูปแล้วเตรียมอุปกรณ์ทั้งหมดแล้วค่ะ
เรา ได้รูปแล้วเสร็จแล้วประกอบ เราก็จะมาเช็ดกระจกนะ
กระจก
คือหลังจากเราตัดกระจก
ค่ะ
ได้ เท่ากับกรอบตัวนี้แล้วเราก็ต้องมาทำความสะอาดกระจก
ค่ะ อืมค่ะ
เพราะมือเราที่เราไปจับนั้นมันอาจจะมีคราบ
ค่ะ
มีสิ่งสกปรก
ใช้หนังสือพิมพ์นะคะ
อ๋อได้ใช่ไหมคะเหมือนเราเช็ดกระจกธรรมดาแบบนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
เวลาเช็ดนี้ต้องเช็ดทั้งสองด้านไหมคะ
ทั้งสองด้านนะเช็ดทั้งสองด้าน
อืมค่ะ
หรือถ้าไม่เช่นนั้นเราก็มาเช็ด ด้านหน้ามาเช็ดทีหลังก็ได้แต่ส่วนใหญ่ก็จะเช็ดทั้งสองด้านนะ
อืมค่ะ ในกรณีว่าเราไม่มีน้ำยาเช็ดกระจกนี่เราสามารถใช้น้ำเปล่าได้ไหมเพราะว่าน้ำยาเช็ดกระจกเนี่ยเรากลัวว่ามันจะมีสารเคมีไหมทำปฏิกิริยากับรูปภาพของเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ครับ บางส่วนบางครั้งมันหมดไป ผมก็ใช้
อืม
น้ำยาล้างจาน
อ๋อได้นะคะ
ผสมน้ำ ฉีดไป
อ๋อก็สามารถเช็ดแทนน้ำยาเช็ดกระจกได้นะคะ
ก็ได้ ครับหรือน้ำเปล่าก็ได้
ค่ะ
นะ ส่วนมาก กระจกที่มาจากโรงงานเขาก็แพ็คมาแล้วก็มีกระดาษรอง
ค่ะ ค่ะ
ซ้อนๆกันอยู่แล้วแต่เพียงเพื่อว่าเราเช็ดให้มันสะอาดมากขึ้น
ค่ะ อื
นะ
มค่ะ นี่ก็คือเช็ดเอาฝุ่นละอองเช็ดเอาคราบต่างๆออกใช่ไหมคะ
ครับครับ
ตรงนี้ระหว่างกระจกกับกรอบไม้นี่เราต้องมีตัวยึดอะไรอีกไหมคะอาจารย์
อ๋อเดี๋ยวเราจะมีตัวยึดอีกทีไอ้ตัวนี้
ยึดด้านหลัง
อืมค่ะ
เราไม่มี
ค่ะ
คือเราใช้ไม้อัดปิด
อ๋อค่ะ
ครั้ง สุดท้ายแล้วก็ยึดอีกทีครับ
ค่ะ นี้เมื่อเรา เช็ดเรียบร้อยแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว ครับขั้นตอนต่อไป
ขั้นตอนต่อไป
ก็ต้องเป่าฝุ่นออกให้หมด
ค่ะ อืมค่ะ
นะฮะ เปิดลม
ค่ะอันนี้ถ้าเราไม่มีเครื่องเป่านี่เราสามารถจะใช้ผ้าเช็ดได้ไหมคะอาจารย์
ก็ได้ฮะ ใช้ผ้า
อืม
เช็ดก็ได้
ค่ะ อันนี้เป่าคือให้ฝุ่นพวกฝุ่นละอองมันออก
ค่ะ เป่าให้ฝุ่นออก
ครับ
ค่ะ
คุณลองให้ออกแต่ถ้าทำในลักษณะงานอาชีพผมว่าจำเป็นอย่างยิ่งที่เราควรจะมี
ค่ะ อืมค่ะ
ไอ้ปั๊มลมนะฮะสักตัวเพื่อเช็ดฝุ่นละอองออก
ค่ะ อืมหลังจากที่เราเช็ดคราบออกไปแล้วมันอาจจะมีฝุ่นละอองติดอยู่ก็สามารถใช้เครื่องปั๊มลมตรงนี้ได้
ครับ
นะคะ
ปิดลมเอาพักปิดพัก
ค่ะ เมื่อเป่าลมเอาฝุ่นละอองเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้คือจะเป็นส่วนของการวางภาพเลยไหมคะอาจารย์
ครับครับ หลังจากนั้น ภาพที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
นะฮะตัดเมาส์อะไรเรียบร้อยแล้วก็มาเช็คทำความสะอาดอีกที
ค่ะ อืมค่ะ
นะฮะ ว่ามีฝุ่นละอองไหมมีความสกปรกไหมถ้ามันเปื้อนแล้วก็ใช้ยางลบธรรมดานี่ครับ
ค่ะ
ยางลบนี่ต่อนี่แหละครับเช็ดลบ
ค่ะ อืมลบ
นะฮะ
ส่วนที่จะเป็นคราบอะไรออกใช่ไหมคะ
ครับครับ เราก็มาเช็คอีกทีทำความสะอาดว่ามันสะอาดไหมไหม
อืม อย่างที่อาจารย์บอกว่ากระดาษชนิดนี้เป็นกระดาษพิเศษที่สามารถลบด้วยยางลบดินสอออกได้ใช่ไหมคะ
มัน มันดีตรงที่ว่าแล้วไม่เป็นร่องรอยนะฮะไม่เป็นร่องรอยที่ในส่วนที่เราลบ
อืม ค่ะ
ตรงนั้นนะ หลังจากนั้นแล้วเราก็จะต้องเป่าทำความสะอาด
ค่ะ เป่าทิ้งค่ะ
เปิดปั๊มลม นะ
ค่ะ
ครับ
ก็ต้องมาดูแลดูอีก
ก็ทำความสะอาดนะ
นะคะเล็กน้อยใช่ไหมคะ
สุดท้ายเราก็ประกอบนะครับ
ค่ะอันนี้ของขั้นที่จะประกอบแล้ว
ครับ
อันนี้เราต้องมีการยึดอะไรอีกไหมคะอาจารย์พอเราวางภาพลงไปแล้วอะค่ะ
ปิดลม ก็พอหลังจากนั้นแล้วเราก็มีกระดานอัดที่เราตัดเตรียมไว้นะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
มาปิดด้านหลังเลยครับ
ค่ะอ๋อไม่ต้องใช้กาวอะไรแปะอีกใช่ไหมคะ
มาปิดด้านหลัง
อ๋อใช้ตัวนี้ได้เลย
ครับครับมาแปะด้านหลังปิดได้เลย
การตัดกระดาษอัดนี่เราต้อง วัดขนาดเท่ากับ
ด้านหลัง
กรอบไม้หรือว่ากรอบกระดาษคะอาจารย์
กรอบไม้ฮะ คือจะวัดหย่อนนิดนึงเท่ากับ
อื มค่ะ
กรอบไม้นะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็ยิง
ค่ะ
นะ
ยิงนี่คือยิง
ยิงนี้เริ่มจากมุมก่อนนะคะ
ค่ะ
กะยึดมุมก่อนค่ะ
อ๋อ
ครับ ยิงสองมุม
แล้วก็กด ค่ะ
แล้วมาแบ่ง
กด
ค่ะ
กึ่งกลางนะครับ
ค่ะ
คือ
กลาง
มันจะได้เฉลี่ยเท่ากันนะ
ลูกกด
ค่ะ อ๋อนี่เป็นเหล็กเหรอคะอาจารย์
แค่เป็นเหล็กแล้วคล้ายๆเป็นลิ่มอ่ะฮะ
ค่ะ เป็น เนี่ยค่ะ
อ๋อค่ะ
จะง้างอยู่แล้วก็กดล็อกลงไป
อ๋ออันนี้คือเป็นเหมือนกับตัวยึดเหรอคะอาจารย์
ค่ะ
ค่ะ เวลายึดนี่เราต้องยึด ทั้งสี่มุมไหมหรือว่ายังไง
ทั้งสี่มุม
สี่มุมเลยค่ะ
คะอาจารย์ ถ้าในกรณีว่า กรอบเราอยากใช้ตัวเดิมแต่ว่าภาพเราอยากจะเปลี่ยนอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ตรงนี้กันตรงนี้
เราสามารถที่จะถอดออกมาแล้วเปลี่ยนภาพได้ไหมอะคะ
เปลี่ยนภาพได้ฮะ
ค่ะ
ได้ก็ได้เช่นกันแล้วก็
ค่ะ
งัดช่วงนี้ออกนะครับ
อ่าค่ะ
งัดช่วงนี้ออก นะครับ
ค่ะ
นะฮะ
โอเคค่ะอันนี้คือเราทำให้หมดทั้งสี่มุม
ครับตรงนี้ เดี๋ยวขอ
คือใช้ลูกนี้จะดีกว่าตะปูอะค่ะ
ค่ะ
เราสามารถเนี่ย
ขอเสียบ ความลมอีก
ก็คือเครื่องนี้คือจะต้องใช้งานกับเครื่องปั๊มลมใช่ไหมคะ
ครับครับใช่ฮะ หรือถ้าเราไม่มีเครื่องมือตัวนี้เราใช้ตะปูตอกก็ได้ครับ
อือฮึ อ๋อตะปูตอกก็ได้ใช่ไหมคะ
ตะปูตอกก็ได้ ตะปูตอกก็ได้ครับ แต่ถ้าใช้ตะปูตอกเราก็ควรจะตัดตรงหัวออกด้วยเพราะว่า
อืมค่ะเหมือนกับตอนที่อาจารย์ตอก
ครับ
กรอบใช่ไหมคะต้อง
ครับครับใช่ใช่
นี่ก็ต้องใช้แรงลม
ใช้แรงลมฮะลมอาจจะไม่พอ
ค่ะ
เสียบก่อนเสียบก่อน ลมน้อย
ค่ะ
เมื่อเรายิงทั้งสี่ด้านแล้วเราก็ผนึก ปิดกาว
ค่ะ ค่ะ
นะปิดกาวกระดาษกาวโดยรอบ
อ๋อคือรอบแผ่นนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
นะ ใช่ใช่ใช่ ปิดกาวโดยรอบแผ่นนี้
อ๋อ
อันนี้ขั้นตอนต่อมาคือหลังจากยิงด้านหลังนี้แล้วก็ปิดกาว
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ เดี๋ยวนะครับ เอา ลองปิดกาวให้ดูก่อนแล้วกัน
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวผมสาธิตว่าลองปิดกาวดูก่อน นะ
อ๋อนี่คือปิดบนไม้เลยเหรอ
ครับบน
ค่ะ
คะอาจารย์
ติดบนไม้เลย
อ๋อไม่ได้แปะบนกระดาษอัดใช่ไหมคะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวก็ไล่ลงไปอะค่ะ
อ๋อค่ะ
ถ้าด้านหลังมันสูงใช่ไหมคะก็ใช้คัตเตอร์กรีดออกไปนิดนึง
ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะ เนี่ยค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
เป็นการเหมือนกับเป็นการเก็บรายละเอียดด้วยไม่ให้เห็น
ค่ะ ปิดด้านหลังด้วยอะค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราจะให้เรียบเราก็อาจจะใช้ผ้านะคะ
อืมค่ะ
ค่อยๆไล่ลงไป ค่ะ
อันนี้คือเราทำทุกมุมค่ะ
สี่ด้านเลยค่ะ
ด้าน อันนี้คือว่าเป็นขั้นตอนเกือบสุดท้ายแล้ว
อืมค่ะ แต่ว่าการยึดนี่เราต้องยึดทั้งสี่มุมเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับต้องยึดทั้งสี่มุม
จะเลือกยึดมุมใดมุมหนึ่งไม่ได้ใช่ไหมคะอาจารย์
ทั้งหมดฮะแต่ว่าอันนี้คือจะสาธิตให้ดูก่อนว่าเป็นในลักษณะแบบนี้แต่เนื่องจากว่าปั๊มอารมณ์มันไม่พอ
ค่ะ ค่ะ
นะ
ในการทำกรอบรูปตรงนี้เนี่ย เครื่องปั๊มลมก็ถือว่าเป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องให้ความสนใจเหมือนกันนะคะ
ครับครับ ครับ ครับ ครับ
แต่อย่างที่อาจารย์บอกว่าถ้าเราไม่สามารถที่จะเป็น เครื่องปั๊มลม ติด
ก็
ครับ
เป็นเหล็กได้ก็ใช้
ใช้ตะปู
ก็ใช้ตะปูฮะ
ตะปู
เนี่ยค่ะ
ตะปูขนาดเล็กฮะ
ตอก
ค่ะ
สมมติว่าติดทุกด้านก่อนแตะทุกด้าน
ค่ะ
ถ้าเรา นั่นเสร็จแล้ว
ค่ะ อันนี้คือขั้นตอน แล้วเมื่อทำตรงนี้เสร็จแล้วเราต้องมา เก็บรายละเอียดอะไรอีกไหมคะอาจารย์
ครับครับ คือตรงนี้มันอาจจะ
เป็นมุมขาด
มุมที่กระดาษที่เกินไปแล้วก็ต้องตัดออกครับ
ค่ะ
เราต้องตัดออกไป
อืมค่ะ การใช้ผ้าก็คือเป็นการไล่ไอน้ำเหรอคะอาจารย์
ครับครับไล่
ค่ะ
ห่อผ้าใช่ไหม
ค่ะ
ผ้าเพื่อต้องการให้กระดาษกาวเนี่ยมัน
อ
แนบสนิทกับไม้
ื ม
นะ
ค่ะ
เพราะไม่งั้นมันอาจจะมีฟองอากาศอยู่นะเราก็เหมือนกับไล่ฟองอากาศออกไปด้วย
ค่ะ อืมค่ะแล้วการติดนี่คือจะต้องติดให้แนบสนิทไปกับแผ่นไม้อัดเลยใช่ไหมคะอาจารย์
นะครับ ครับ ครับครับติดแนบสนิทไปด้วยครับ
อืม ต้องติดทั้งสี่มุมเลยค่ะ
ทั้งสี่มุมนะ ครับ
เมื่อติดทั้งสี่มุมเรียบร้อยแล้ว
ก็แต่ง
ก็แต่ง
ค่ะ
เก็บรายละเอียดที่
อืม
กระดาษกาวที่เกินไป
ค่ะ
นะครับผม
คือต้องดูให้เท่ากับขอบนี้เลยใช่ไหมคะ
ครับครับ ก็ให้เรียบร้อย
ค่ะ
คือปัจจัยสำคัญในเรื่องของการทำกรอบรูปนี่มันต้องบางครั้งมันเราต้องปาณีต
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะเพื่อ
คำนึงถึงรายละเอียด
ฮะ ครับ
ต่างๆด้วยใช่ไหมคะ
เพื่อต้องการให้ลูกค้ากลับมาหาเราอีกนะ
อืม ค่ะ
นะ
ก็เหมือนกับว่าเวลาทำอะไรไปเราต้องให้ความใส่ใจกับงานตรงนั้นใช่ไหมคะ
ครับครับผม
เพื่อให้สิ่งที่เราทำออกมานั้นสวยงามมากยิ่งขึ้น
ก็ตัดนี่อีกอันหนึ่ง
นะคะ อันนี้เมื่อ ตอกหมุดอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ใช้กระดาษกาวน้ำแปะ
ครับ
แล้วก็เก็บรายละเอียดอะไรเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไป
อันนี้ถือว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ
ค่ะ
เรา ถ้าเราไม่มีตัวนี้เราก็ไม่สามารถที่จะแขวนรูปได้นะครับ
อืมค่ะ
คือเราก็ทำที่แขวน
ค่ะ
รูปด้านหลังนะครับ นะเดี๋ยว ครับ
อ่าค่ะ
ครับ ก็ส่วนใหญ่เราก็จะใช้ลวดสลิงนะครับ
ค่ะ
เป็นลวดสลิงนะฮะแล้วก็ลักษณะของ
ต้องมีขนาดไหมคะอาจารย์คะลวด
ขนาดคือ
ของลวดสลิงในการ
ที่ส่วนใหญ่ก็จะใช้ลวดสลิงขนาดเท่านี้ฮะ
เขามีเบอร์ไหมคะมีเบอร์ว่าขนาดไหน
เล็กขนาด มีเบอร์ฮะมีเบอร์ขนาดใหญ่แต่ส่วนใหญ่ที่ใช้ในลักษณะของกรอบรูปแล้วก็จะใช้เบอร์นี้ฮะขนาดเล็ก
ค่ะ ถ้าเราไปที่ร้าน
เล็กสุด
ขายกรอบรูปเราบอกว่าเราขอซื้อลวดสลิง
กรอบรูป ก็มีเฉพาะเบอร์นี้อย่างเดียว
อ๋อค่ะ
นะ มีชนิดเดียวนะฮะแล้วนี่ก็เป็นลักษณะเขาเรียกว่าหางปลาเพื่อไว้แขวนประกอบส่วนประกอบแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็คือวิธีการในเรื่องของ ใส่กรอบใ
ค่ะ
ส่ลวดสลิงนะ
อืมค่ะ
ม้วนไปม้วนมาเพื่อว่า
ค่ะ
ให้มัน นะฮะ
อ๋อให้แน่นใช่ไหมคะ
ให้แน่นครับให้แน่นนะฮะ
ค่ะ
นะฮะ ดึงยังไงอย่างนี้ดึงยังไงก็ไม่หลุดนะครับ
อ๋อ ค่ะ
นะแข็งแรง นะแล้วก็มาเรามาทาบดูว่าเราจะใช้ความยาวขนาดไหนนะครับเราโดยประมาณ
อ๋อ ค่ะ
โดยสังเกตและโดย
ค่ะ
ทัศน์แล้วก็จะรู้ว่าประมาณขนาดไหนที่ควรจะตัดนะครับ
อืมค่ะ แต่ว่าถ้าคนที่เพิ่งเริ่มทำก็ต้อง
ก็ต้องสังเกตแล้วก็
สังเกตดูหน่อยนะคะว่าจะต้องใช้ยังไง
ก็ใส่ง่ายๆคือใส่ด้านนี้
ค่ะ
แล้วย้อนกลับมาอีกที บางส่วนบางร้านเขาก็
ค่ะ
ใช้ครีมหนีบเลยแต่ว่าผมว่ามันไม่แข็งแรง
ค่ะ อืมค่ะ
เราควรจะย้อนกลับมาด้านนี้โดยไม่ต้องใช้
ค่ะ
ครีมหนีบคือมันล็อกด้วยตัวของมันเอง
อืมค่ะ
นะฮะ ดึงยังไงยังไงก็ไม่หลุด
ค่ะ
นะมันล็อกด้วยตัวของมันเอง
ในกรณีที่เราทำเองเราไม่ได้ไปซื้อหรือว่าไปสั่งตามร้านอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เราจะมีวิธีสังเกตยังไงบ้างไหมเราอาจจะไปวัดกับผนังบ้านเราก่อนได้ไหมว่าจะแขวนยังไงให้สวยงามแล้วค่อยมาถึงขั้นตอนตรงเนี้ยค่ะอาจารย์
อ๋อตรงนี้คงมันอยู่ที่กรอบแหละฮะ
อืม
กรอบว่าเรากรอบของเราเนี่ยจะไปวางจุดไหนตำแหน่งไหนผนัง
ค่ะ ค่ะ
แบบไหนนะฮะกรอบเป็นตัวบ่งชี้
ค่ะ อื
นะเพราะว่ากรอบใหญ่กรอบเล็กมันอยู่ที่พื้นที่ที่เราจะไปติดตั้ง
มค่ะ
นะครับ
ค่ะ เราไม่สามารถที่จะไปวัดก่อนได้เลยใช่ไหมคะว่าจะให้มันเอียงมามากน้อยแค่ไหนจะให้ติดมากน้อยยังไงอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
อ๋อ ครับ การเอียงมีส่วนสำคัญ
อืมค่ะ
นะ บาง ลูกค้าบางคนหรือบางร้านก็ไปถ้า
ค่ะ
ถ้า ต่ำลงไปมากมันก็จะคล้ายๆคว่ำ
ค่ะ คว่ำอ่าคว่ำหน้าลงไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ
หัว นะครับ คว่ำหน้าลงไปจะทำอย่างไรให้มันคือแรงโน้มถ่วงให้จังหวะที่ว่า
ค่ะ ค่ะ
มันสามารถที่จะพอดีคือ
ค่ะ
มันจะอยู่ในระหว่าง1 ใน 3นะเนี่ยแบ่งครึ่งนะ
อืมค่ะ
เนี่ย
อืมค่ะ
ก็อยู่ประมาณขนาดนี้นะครับแบ่ง3ส่วนนะ1 2 3เนี่ยเราก็จะอยู่ประมาณขนาดนี้
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
มันจะ กำลังนั่นแล้ว
ถ้าเราจะทำเองแล้วก็ใช้เทคนิคคือการวัด1ใน3อย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับครับครับ นะ
ถ้าเกิดว่าเราไปซื้อกรอบรูปมาจากร้านแล้วอะค่ะแล้วเขาแบ่งเกินไม่ใช่1ใน3เราจะแก้ไขแก้ได้ไหมคะอาจารย์ได้
แก้ได้แล้วก็มาต้องมา
อ๋อก็ต้องมาตัดลวด
ตัดออก แล้วก็ เคลื่อนย้ายให้มันอยู่ตำแหน่งที่มันเหมาะสม
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
เมื่อเราได้ลวดสลิงติดกับหางปลาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
อันนี้เราก็มาติดด้านหลัง
ค่ะ
ถ้า ไม้แข็งเราก็อาจจะตะปูนำไปก่อน
ค่ะ อืมค่ะ
นะตะปูนำไปก่อน แล้วเราวัดตำแหน่งว่าทั้งสองด้านควรจะเท่ากันนะเอาง่ายๆเราใช้เครื่องมือ
อ๋อครับ อ๋อค่ะ
โดยง่ายๆแล้วก็มาวัดเช็คดูนะมันก็
ค่ะ
ซ้ายขวามันก็จะเท่ากัน
อื มค่ะ
ในลักษณะแบบนี้
อ๋อไม่ต้องใช้ไม้บรรทัดมาวัดอีกใช่ไหมคะ
ครับครับ
ก็เครื่องมือที่มีอยู่ในมือก็สามารถที่จะใช้ได้เลยใช่ไหมคะ
ที่มีอยู่ครับสามารถที่จะวัดได้ อันนี้ถือว่าเป็นขั้นตอนสุดท้าย
ค่ะ ขั้นตอนตรงนี้ก็ถือว่าเป็นขั้นตอนที่ไม่ยากเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ครับครับไม่ยากแล้วก็ถือ
บางกรอบรูปที่เห็นเนี่ยจะเป็นแบบว่ามีแบบเปิดปิดด้านหลังได้อย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
อ๋อก็มีลักษณะคล้ายๆว่ามีคล้ายๆเป็นหางปลาปิดเปิดปิดได้
ค่ะค่ะ
นะอย่างนั้นก็มีอย่างนี้ถ้าเราจะแกะออกได้ไหมเราก็แกะออกได้โดยที่จะใช้คัตเตอร์กรีดตรงนี้นะตามร่องแล้วเปิด
อืม ค่ะ
ไอ้
กระดาษกระดาษอัด
ลวดออกนะฮะลวดไอ้
อ๋อลวดค่ะ
ครับลิ่มเหล็กนี้ออก
ลิ่มใช่ไหมคะ
นะแล้วก็เราก็สามารถที่จะเอาออกได้
อืมค่ะ
เราจะเปลี่ยนรูปใหม่ก็ได้
อือฮึ
บางครั้ง ถ้าเรา มีกรอบเยอะหรือว่ามีรูปภาพเยอะเราจะเปลี่ยน
ค่ะ ค่ะ
อยู่เรื่อยๆแล้วก็ไม่ต้อง
ค่ะ
ปิดผนึกกาว
อืมค่ะ
กระดาษกาวนี่ก็ได้นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นขั้นตอนขั้นสุดท้าย ที่ทำ
ค่ะ
ครับ
อืม
แต่ถ้าจะให้เร็วก็เป็น
ค่ะ
สว่าน อะไรไขควง
ที่อ๋อที่
ที่ใช้เป็นระบบไฟฟ้าอะไรก็จะเร็วขึ้น
อื มค่ะ
อันนี้ก็คือ
แล้วตรงกลางนี้เราต้องมีการยึดติดอีกทีหนึ่งไหมคะอาจารย์
ไม่ต้องครับไม่ต้องครับอันนี้สามารถที่จะไปแขวนได้เลยนะ
ค่ะ
อันนี้คือผลงานที่
อันนี้คือที่สมบูรณ์แล้วใช่ไหมคะ
คือที่สมบูรณ์แล้วที่เราสามารถที่จะไปแขวนคือกรอบรูปสีน้ำนะครับ
ค่ะ
ที่เรา สาธิตกันนะครับ
ค่ะ เราสามารถที่จะใช้เทคนิคการทำกรอบรูปสีน้ำนี้กับกรอบรูปต่างๆได้ไหมคะอาจารย์ใช้เทคนิคเดียวกันไหมคะอาจารย์
ก็เทคนิคเดียวกันครับเป็นกรรมวิธีการเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เพียงเพื่อว่าเราจะเจาะจงในเรื่องของ การทำกรอบรูปสีน้ำเท่านั้นเอง บางรูปทั่วไปอาจจะมีสีสันต่างๆหรืออาจจะพ่นสีทาสี
อืมค่ะ ค่ะ
นะหรือจะเป็นไม้ลักษณะแบบอย่างอื่นก็ได้แต่กรรมวิธีการทำกรอบรูปก็จะเหมือนกันครับ
อื มค่ะ ก็คือเหมือนกันใช่ไหมคะ
จะเหมือนกันครับผม
ค่ะ สุดท้ายนี้อยากจะให้ท่านอาจารย์ฝาก เคล็ดลับหรือเทคนิคในการทำกรอบรูปนะคะต่างๆไม่เฉพาะเจาะจงว่าจะเป็นกรอบรูปสีน้ำอย่างเดียวว่า จะต้องมีเคล็ดลับหรือขั้นตอนยังไงบ้างอยากจะให้ท่านอาจารย์ฝากกับท่านผู้ชมสักเล็กน้อยค่ะ
ครับ เคล็ดลับหรือขั้นตอนในเรื่องของการทำกรอบรูป
ค่ะ
ผมมองว่าเราต้องการจะทำอาชีพนี้จริงหรือไม่นะตรงนั้นก่อนแล้วสิ่งที่ตามมาคือสถานที่ที่เราจะดำเนินกิจการของตัวเองเนี่ย
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันอยู่ในสถานที่ ช่วงไหนหรือว่า
ค่ะ
สถานที่เป็นสิ่งแวดล้อมตรงนั้น
ค่ะ
มัน มีลูกค้ามากน้อยขนาดไหนตรงนี้ผมว่ามันต้องใช้สิ่งที่ประสบการณ์หรือ
อืม อืมค่ะ
มุมมองที่กว้างนิดนึง
ค่ะ
ว่า เราไปตั้งกิจการตรงนั้นแล้วมีลูกค้าจะมาดำเนินการตรงนี้แต่ถ้าเป็นลักษณะของกิจการไม่ใหญ่มากนักก็คงพอเป็นไปได้
ค่ะ อืมค่ะ
อย่างเช่นถ้าเราเลือกทำเลอย่าง ไปอยู่ที่อำเภอหนึ่ง
ค่ะ
ที่ไม่มีเฉพาะ อะไรอะอำเภอทำชนบทต่างๆนี้มันก็บางทีธุรกิจของเราก็อาจจะไม่รุ่งเรืองเท่าที่ควรถ้ามาอยู่ในตัวจังหวัดต่างๆมีใก
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ล้ สถานที่ล้างรูปทำ
ค่ะ
อะไรพวกนี้นะฮะมันก็สามารถที่จะ อำนวยความสะดวกเขาได้อะไรได้
ค่ะแล้วสำหรับท่านอาจารย์ชลพินล่ะคะมีเคล็ดลับหรือเทคนิคอะไรดีๆที่จะฝากไว้ให้กับท่านผู้ชมทางบ้านไหมคะ
นะ
อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากอะนะคะ เพียงแต่อยากจะบอกว่า ถ้าจะทำกรอบรูปเนี่ยนะคะไม่ต้องคำนึงถึงว่า เราไม่มีพื้นฐานมาเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คือโดยประสบการณ์ของตัวเองแล้วเนี่ยตัวเองก็ไม่มีความรู้ด้านนี้มาเลย
ค่ะ
คือจะ จบทางด้านบริหารมาทางบัญชีมา
ค่ะ
ก็จะไม่มีความรู้เรื่องศิลปะเรื่องกรอบเลย
ค่ะตรงนี้เมื่อเรามาคลุกคลีตรงนี้ใช่ไหมคะ
อยู่ที่เราค่ะ เรียนรู้เขาเรียกว่าไม่ใช่พรสวรรค์ละค่ะเป็นพรแสวง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมทางบ้านนะคะก็สามารถที่จะนำเอาเคล็ดลับดีๆเหล่านี้ไปใช้ในการทำกรอบรูปได้นะคะและอย่างที่ท่านอาจารย์ชลพินว่านะคะว่า พรสวรรค์อาจจะมีไม่มากแต่พรแสวงนั้นเราสามารถที่จะสรรหาได้ทุกคนค่ะและสำหรับวันนี้นะคะทางรายการของเราต้องขอบคุณท่านวิทยากรทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และรายการของเราก็คงจะหมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้นะคะดิฉันและท่านวิทยากรทั้งสองท่านต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ